ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีอ่าน้องโกนะครับ ตัวนี้ชื่อน้องโกนะครับ ผมโอ้โหตัวโดยเบเบาะเราเอาจะไปหลอกยายและหลอกเขาเจ้านะครับว่า นี่ได้หมาใหม่มาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าเยี่ยมคนที่บ้านนี่มาเฉยๆนะครับบ้านหมาของน้องนะครับ ผม นี่น้องยังเด็กอยู่เลยน่ารักงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งชื่อน้องโกนะครับ น้องโก วันนี้จะพาโกไปเซอร์ไพรส์เขาเจ้าเขาสวยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงถ้ามีสมาชิกใหม่ในบ้าน เพิ่มขึ้นนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันรถมาถึงหน้าบ้านพอดีครับยายอยู่อยู่เลยไอ้ก็เจ้ามองละไอ้ก็เจ้ามองละมันยังมีใครอยู่หน้าบ้านนะเดี๋ยวเราเปิดประตูลงไปกันเลยครับเขาเจ้า
ให้มันออกมาได้เป็นหยังแบง
พ่อมีหมามาฝาก
เอาไปไว้เลย
พ่อมีอะไรมาฝาก พ่อใครถือ
เฮ้ย นี่มันหมาพันธุ์สวิต
พ่ออะไรมาฝากลูก
หยังกับว่าย้ายว่าเอา
มึงหน่ายายมึงหน่ายายเฮ้ย ดูหน้า
ตายตายแล้วลูก
พ่ออะไร เอาไหม เอาน้องไหม เอาน้องไหมชัวร์เอาน้องไหม
ใจขาด แม่มันนี่
รักน้องนะ
โอ๊ยโอ๊ย
คือหอมแทแบง
มาคือมาคือเอาไปฮะ
แบงมันสิกัดดิแบง
โอกาส
เอ้ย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 
กัดกัด แบงเอ้ยบัดนี้ตาย
อาหารอาหารอาหาร อาหาร
เออเออโอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว น่ากินแท้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปไว้แล้วไปไว้แล้ว
โอ๊ยกูสิกินกูสิกินกูสิกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่เลี้ยงเอาไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงเออเออ
กูสิกิน
เออเออ
กูสิกิน กูสิกิน
น้องน้องน้องอู้อู้เขาเจ้าอุ้ยเจ็บเออเอ้ยเดี๋ยว
พระเจ้าตายแล้วตายแล้ว
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
กูสิกิน กูสิกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเจ้าน้อง
คืออาหารมันเนาะ
พ่อเจ้าน้องมาเลี้ยง พ่อเจ้าน้องมาเลี้ยงได้ไหมพ่อเอาน้องมาเลี้ยงด้วยอุ๊ยเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอากลับแล้วเอากลับแล้วเอากลับแล้ว
แบงแบงแบงไปแล้ว
เออเอากลับแล้วเอากลับแล้ว
แบงแบงไป
โอ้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 มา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 โอ้โห
โอ้โห
พระเจ้าห่วงมากเลย เจ้าโอ้พ่อไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงพ่อล้อเล่นพ่อล้อเล่น พ่อล้อเล่น พ่อล้อเล่น ขอมือหน่อย
ว้ายแบงค์
เออ
ปกติถามมันขอมือไห้แสดงว่าไม่คิดว่าของกิน
มันกินไม่ได้ลูก น้องกินไม่ได้ กินไม่ได
กิน้กินกูสิกินกูสิกิน
อุ้ยมันจะคาบจริงไหมเนี่ย
อีเซยสิกินแม่มันสิกินอีหลี
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปคืนแล้วไปคืนแล้วไม่เลี้ยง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 
ตายแล้วอุ่นไหวแห้งแม่เอาไปเอาไปไปเอาไปทอด
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงนี่เอาไปคืนแล้วเอาไปคืนโบเบโบเบแล้วเขาเจ้าแล้วโบเบไม่เอา
ตายแล้ว
เออเออไม่เอาเออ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 
ตายแล้วโว้ยไหวโว้ยไหวแล้วแม่
เออพ่อเอาไปคืนพ่อเอาไปคืนพ่อเอาไปคืนแล้วเอาเอาเอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืนแล้ว เอาไปคืนแล้วเอาไปคืน
นั่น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 
เอาไปแล้วกูไม่ได้กินเลยวะ
อ้าว
บ่ยอมเลยมึงมาคุย
มา
พ่อพ่อเอาไปคืนพ่อเอาไปคืนแล้วพ่อเอาไปคืนแล้วพ่อเอาไปคืน
เลย บ่ยอมแล้ว
พ่อเอาไปคืนแล้วพ่อไม่เอามาเลี้ยงไม่เอามาเลี้ยงแล้วพอแล้วพอแล้ว
แหม
แหมมันนี่
แค่อีสวยตัวเดียวก็พอแล้วเนาะลูกเนาะ
สิพุ่งเปิดประตูให้ได้เลยว่าหั่น
ไม่เอาไม่เอาพ่อเอาไปคืนแล้วเนาะพ่อเอาไปคืนแล้วพ่อเอาไปคืนแล้ว
เร็ว เมื่อกี้ป้าอะไรนะที่มาโอ้น่าสงสารเข็นมาตะไกล
ไปพ่อเนี่ย
บ่ได้กินเลยว่าอีโอสวย
พี่ก็เลยถามว่ารถเป็นอะไรก็บอก
พ่อเอาไปคืนแล้วเนาะพ่อเอาไปคืนนะพ่อเอาไปคืนพ่อไม่เลี้ยงแล้วเนาะอืมเอาทิ้งแล้วลูกพ่อเอามันทิ้งแล้วโบ๊ะเบ๊ะแต่บักลากลับบ้านเขาบอกมึงมึงผู้ให้โพด
ไม่ได้ใส่
อ่าเยี่ยมน้องมา
ยืม กินได้ป่ะเนี่ย
เออ กินบ่ได้ กินแมงว่าหมากูอย่าเอาไปอ้างมันบักห่านี่ พ่อไปคืนพ่อไปคืนแล้ว พ่อไป <laughs> พ่อไปคืนพ่อไปคืนพ่อไปคืนแล้วพ่อไปคืนแล้วพ่อไปคืนสัญญาพ่อไม่เอามาแล้วเออพ่อไม่เอามาพ่อไม่เอามาเลี้ยงเลี้ยงแค่หนูพอไม่เอามาแล้วโอ้บ่ยอมเลย โอ้เอามาโอ้บักอันนี้มันคือผู้ให้แต่ว่า
ว่ามันก็น่ากินแต่ว่าแบงค์
มันผู้ให้อีหลีเด้
ถ้ามึงเอาไปทอด
หมายถึงมึงอ่ะผู้ให้เนี่ยอ่าไปลูกกลับบ้านกับกับกับเราเขาไม่เอาหนูลูก โอ้ มาบ้านนี่.